ที่นี่ก็คือไก่จะให้ชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็ให้เต็มเต็มจานในส่วนของข้าวก็คือ ลูกค้าต่างก็แนะนำว่าสามารถกินเปล่าๆได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มหรือว่าจะใช้กินคู่กับไก่ก็คือข้าวตัวนี้สามารถกินเปล่าๆได้เลยอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะนางสาวทิวาพรมโนเสาค่ะเป็นทายาทรุ่นที่3ของร้านอ้วนโอชาค่ะ ร้านนี้จะเปิดมาประมาณ30กว่าปีถึง40โดยประมาณนะคะเพราะว่าเริ่มต้นเลยร้านจะอยู่ตรงแถวแถวธนาคารกสิกรสาขาช้างคลานเนาะแล้วหลังจากนั้นมาก็คือเริ่มย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะได้ประมาณเกือบ30ปีแล้วค่ะ อันนี้เอาจากที่ลูกค้าเคย พูดต่อๆกันมาก็คือว่าที่นี่ก็คือไก่จะให้ชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็ให้เต็มเต็มจานสามารถเลือกส่วนได้ไม่ว่าจะเป็นอกน่องสะโพกหรือว่าจะรวมต่างๆได้เลยในส่วนของข้าวก็คือเรียงตัวสวยเราใช้ข้าวของมะลิที่คัดค่อนข้างเกรดดีเลยนะคะแล้วก็ข้าวตัวนี้ค่ะ ลูกค้าต่างก็แนะนำว่าสามารถกินเปล่าๆได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มหรือว่าจะใช้กินคู่กับไก่ก็คือข้าวตัวนี้สามารถกินเปล่าๆได้เลยอย่างเงี้ย รางวัลนี้คือเริ่มต้นเลยรู้แค่ว่าต่างประเทศเขามีแต่ยังไม่รู้ว่าในไทยก็มีนะคะที่มารู้ว่าที่ร้านได้ก็คือเนื่องจากว่าลูกค้าบอกต่อๆกันมาว่าเห็นผ่านจากเว็บนะว่าร้านนี้ได้รางวัลนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงจะมีเจ้าหน้าที่เขาติดต่อมาแจ้งบอกว่าเราได้รับในส่วนของรางวัลตัวนี้ก็ดีใจมากค่ะ ก็คือร้านเป็นร้านข้าวมันไก่ signature เลยก็คือจะเป็นข้าวมันไก่นะคะมีทั้งไก่ต้มไก่ทอดเราสามารถเลือกในส่วนของเนื้อได้หรือว่าเราจะเอามารวมกันก็ได้สูตรตัวนี้ค่ะคิดค้นมาตั้งแต่รุ่นของคุณตานะคะก็คือต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งปัจจุบันนี้คุณตาก็ยังทำอยู่นะคะก็คือเราก็มาช่วยกันทำไปในส่วนของตัวเครือญาติกัน ปัจจุบันมี2สาขาค่ะจะมีตรงข้ามโรงพยาบาลเซ็นทรัลนะคะ1สาขาและอีก1สาขาก็คือจะอยู่ข้างๆกับโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่ค่ะ ก็คือนอกจากข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดอย่างที่ได้แนะนำไปนะคะทางร้านเราก็ยังจะมีเป็นหมูสะเต๊ะนะคะหมูสะเต๊ะตัวนี้เราก็จะใช้เป็นเนื้อสัตว์นะคะซึ่งเป็นไม้ใหญ่ๆนะคะชุดละ40 บาทเหมือนกันนะคะมีน้ำจิ้มรสเด็ดก็คือตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำ ถ้าหากว่าใครอยากจะเดินทางมาทานตรงนี้นะคะสามารถมาได้เลยง่ายๆก็คือ signature ตรงนี้ก็คือจะเป็นตรงข้ามกับโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะหรือว่าใกล้ๆกับแอคเคิร์ฟนะคะสามารถเดินทางมาทางรถก็ได้จะนั่งรถแดงมาก็ได้ตุ๊กๆก็ได้ค่ะตรงนี้สามารถแจ้งได้นะคะแจ้งกับรถได้เลย